สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube ที่เคารพรักครับ วันนี้ผมมี Toyota Altis นะครับ หนึ่งจุดหก E สองพันสิบสี่ โฉมหน้า สองพันสิบเจ็ด แล้วก็บอดี้ท้ายเป็น สองพันสิบเจ็ด เหมือนกัน คันนี้ใช้น้ำมัน และ แอล พี จี หัวฉีดเพิ่งติดมานะครับผม ตัวนี้เพิ่งติดติดใหม่ๆเลยนะครับ รถทดลองทางไกลมาแล้วอ่า สี่ร้อยหกสิบห้า กิโลจากกรุงเทพมาที่สุรินทร์นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องชมนะครับรายละเอียดนะครับผม ตัวนี้เป็นอ่ารถปลดป้ายมานะครับผมก็คือเป็นรถป้ายเหลืองมาแล้วก็เปลี่ยนประเภทจดจดประเภทเป็นป้ายดำแล้วนะครับ ก็ได้เกียร์ออโต้นะครับผมตัวนี้อ่าเกียร์ออโต้แท้เลยนะครับ ในส่วนการแต่งออปชั่นก็คือเจ้าของได้เปลี่ยนโฉมเป็น สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็คือได้แบบหล่อเลย คือไม่ต้องไปอ่าไม่ต้องไปแต่งเลยนะครับผมคือเขาแต่งให้แล้วนะครับอ่าคันนี้อ่าเป็นระบบดิสสี่ล้อนะครับผมถุงลมนิรภัยคู่นะครับผมมีประกันชั้นสามแถมให้นะ อันนี้คือเจ้าของเขาแถมให้มานะครับกุญแจหนึ่งลูกนะครับผมรถประมาณสามมือเป็นรถผู้หญิงใช้นะครับผมก็จะมีบริษัทแล้วก็รายละเอียดที่สองก็น่าจะเป็นรายแรกก็จะเป็นบริษัทเนาะรายที่สองก็เป็นคนครอบครอง แล้วก็จะมาเป็นลำดับที่สามคือประเภทป้ายป้ายดำนะครับ ประมาณนี้อ่ะเบาะประมาณนี้นะครับผมเออเบาะประมาณนี้เพดานเจ้าของได้แต่งให้นะครับ เป็นแบบ วี ไอ พี นะครับผมเป็นลายฮอตนะครับ ก็จะสวยนะประมาณนี้นะนี่ใครได้ไปไม่ผิดหวังหรอกเพราะว่าเรากำลังทำความสะอาดให้นะครับผมฟิล์มฟิล์มเราก็ติดให้นะฟิล์มติดให้นะเออตัวนี้นี่ทำความสะอาดในพื้นพื้นของด้านหน้าให้นะครับผมเออนี่บนคอนโซลไม่มีฉีกขาดนะครับผมตัวของบอดี้คอนโซลไม่มีฉีกขาดนะครับ ก็จะประมาณนี้นี่ เรากำลังเก็บรายละเอียดทำความสะอาดให้นะครับผมก็พี่น้องอยากได้ก็โทรมานะครับผมนี่ในส่วนของเกียร์อะไรเราก็ทำความสะอาดเช็ดฝุ่นให้หมดเลยนะครับ ตัวด้านหลังนะครับสวยๆเลยนะครับผม อยู่ครบหมดเลยนี่นะครับสติกเกอร์อะไรอยู่ครบหมดเลยนี่นะครับ เรากำลังทำความสะอาดให้นะครับผมคันนี้ใช้น้ำมันและ แอล พี จี ในด้านของ แอล พี จี เป็นหัวฉีดนะครับผมอ่าเพิ่งติดมาใหม่ๆเลยนะครับ ท่านใดที่อยากได้ก็เรียนเชิญนะครับ ราคาเราตั้งไว้ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมนี่น่าใช้นะเพราะว่าเจ้าของเขาแต่งให้แล้วนะครับผมดูรถที่บ้านแต้ตำบลธาตุนะครับ ลูกค้านี่สองพันสิบสี่นะครับผมตัวนี้สองพันสิบสี่นะครับคุณลูกค้านี่นะครับสองพันสิบสี่นะครับผมมานี้เลยนะครับคอนโซลก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เราขับมาจากกรุงเทพนะครับเมื่อคืนนี้นะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับ อ่า เอฟ ซี และก็ผู้ติดตามใหม่และผู้ติดตามเก่า นะครับที่ยังไม่มีรถใช้กระจกบานหน้าเดิม นะครับกระจกบานหน้าเดิมนะครับผม ก็ ภาษีก็ไม่ขาดนะครับผมภาษีไม่ขาดนี่หกเก้า อ่ะ ถ้าสนใจก็มาดูได้ที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกครับส่วนล้อแม็กก็จะประมาณนี้นะครับผมยังใหม่ๆนะอันนี้มันจะเปื้อนนะเพราะว่าเราขับมาจากกทมเมื่อคืนนี้ นะครับผมในตัวคน ตาไฟหน้าก็จะเป็นโฉมสองพันสิบเจ็ดนะครับผม นี่เรียวๆสวยๆเลยนะครับผม นี่นะครับ เป็นเครื่องยนต์ พันหกร้อย นะครับใช้น้ำมันและ แอล พี จี หัวฉีดครับสองระบบนะครับผมประหยัดมาก อ่าขับทางไกลสบายเครื่องดีช่วงล่างดีแอร์เย็นนะครับคันนี้ เราเช็คระบบทางไกลให้แล้วนะครับผมปกติผ่านนะครับ อ่าถ้าหากสนใจก็อย่าลืมนะครับโทรมาที่ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกครับผมอ่า ฝากไปด้วยนะครับผมกับจักรินรถมือสองนะครับ อ่าถ้าสนใจก็โทรมานะครับเป็นเบอร์ไลน์ก็เป็นเบอร์โทรเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตแต่เพียงเท่านี้นะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ